ครับนกฝึกผมครับผม เจ้าบัวแต้มครับ โอ้โหสุดยอดครับคึกจัดครับผม เนี่ยขันข้าผาเลยครับ เพิ่งใส่ไปได้ไม่เดียวครับผมก็เลย มาหาเบิงไม้ครับ เป็นครั้งแรกครับผม ที่ผมมีนก ขันข้าผาคือเขาครับผมนี่ครับเป็นตัวแรกเลยครับตั้งแต่เลี้ยงนกมาครับผม นี่เจ้าบัวแต้มผมครับพี่น้อง สุดยอดครับ
สวัสดียามมื้อแลงครับผม ผมต่อกับผมบ่าวน้อยนกเขาใหญ่เมืองหนองคายคือเก่าครับ บรรยากาศ ตรงนี้ตรงหน้าบ้านเฮาครับ นี่ก็เป็นหน้าเขาผมนะครับ นี่เขางามอยู่ครับผม ก็ได้เกี่ยวอยู่ครับผม เย็นออกมาหน้าครับก็เลยเอานกติดมานำครับผม เอาเจ้าบัวแต้มครับออกมาฝึก ครับผม ฝึกจริงจังเป็นทางการครับเจ้าบัวแต้ม ถือว่าขันดีครับผม ขันทุกไม้เลยครับผมเจ้าบัวแต้ม แต้มพะเนียด เปลี่ยนใบไม้ไปสองรอบครับ แล้ว บดดินครับเจ้าบัวแต้ม ว่าขันดีครับ นกตัวแรกครับผม ที่ ขันข้าผาเลยครับผมเจ้าบัวแต้มผม นี่ครับต่อไปต้นนี้ครับพี่น้อง มีนกคุ้มอยู่ต้นนี้ครับไปไล่มานี่ เสียงกลางไปไงครับขันม้วนๆครับนกตัวนี้ นกนี่นะค่อนข้างต่อยากครับนกแถวนี้เพราะว่าเสี้ยนนกเขาก็หลายครับผม ต่อทิ้งไว้ครับก็เลยขึ้นไปเถียงครับผม มาเบิ่งว่าเป็นยังไงครับยามมื้อแลง บรรยากาศบ้านเฮานะครับเนาะ เงียบกริบครับ เขาผมเหมือนกันครับนี่ ตรงแถวนี้เงียบเบิดครับ เดี๋ยวออกห่วงหลายครับนี่ เนาะเขา หน้าผม เขาเหนียวครับผมนี่ นี่ครับ เขากำลังงามครับผม จะได้เด็ดเหนื่อยครับจะห่วงสองห่วงครับให้นกไม่กิน เป็นใจครับ โอ้คือเก่าครับพี่น้องมีนกปลาเขาสูครับ นี่ก็เป็นปลาควันครับ เนาะ มีหยังเกิดขึ้นครับผมเอา เดี๋ยวนกลงมาก่อนครับผม อ่าครับเอานกลงมาครับผม นี่นะครับผมตัวตนของเจ้าบัวแต้มผมครับ นกหมึกหนาครับผม หมึก หมึกเข้มเลยครับนกผมตัวตนของมันครับ นิ่งๆเลยครับผมเจ้าบัวแต้มถือว่าคึกจัดแล้วครับตอนนี้ เป็นนกฝึก มันนี่ใส่ไป ใส่ค้อนครับผมพี่น้องขันดีขนาดเลยครับขันทุกค้อนครับ แต่ว่า หานกปลาสู่บ่มียังบ่มีครับผมก็ โยนหานกปลาดีอยู่ครับผม เป็นนกสไตล์ คู่คู่ยาวครับแล้วก็ออดครับผม นิ่งๆเลยครับบัวแต้ม ครับผมแผ่นหลังเพิ่นครับ ประมาณนี้ครับผมอ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ออกมาฝึกนกครับผม เพราะว่าฝึกอยู่บ้านไว้ฝึกอยู่บ้านไว้โดนแล้วครับ ก็เลยออกสนามจริงเลยครับผมวันนี้พาขี่รถออกสนามจริงครับ ถือว่าโอเคครับผม เจ้าบัวแต้มครับอ่ะฝากติดตามผลงานเรื่อยๆครับต่อไปก็จะเป็นเจ้าบัวแต้มเลยครับออก อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม อ่ะสวัสดีครับคลิปหน้าคลิปในพอกันไหมเด้อครับผม ท่านใดเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเก่าแล้วครับผม ไปกลับบ้านบัวแต้มเลย